Salmon Podcast มันสดอร่อย
Theory of Love.
ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Theory of Love ทุกเรื่องรักทฤษฎีมีคำตอบนะคะแล้วก็สวัสดีหมอปีของเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับผม
เขาให้พูดแท็กไลน์รายการก็เลยต้องพูดนะ
อืม
รอบนี้ ธรรมดาก็ชอบลืมตลอดเลย
<chuckles> อ่าฮะ
จริงๆมีการทิ้งท้ายไปจาก EP ที่แล้วในเรื่อง เวลามีคนเข้ามาจีบหลายๆคน
อือหือ
สมมติว่าตัวเองเป็นคนสวยก่อน มีคนทักมาจีบมีคนติดต่อเข้ามาพร้อมกันหลายคนนะคะ
อือหือ
มันจะมีตัวละครหนึ่งอะสมมติเข้ามาพร้อมกัน10คน
อืม
3คนก็ได้เดี๋ยวจะเยอะไป
<chuckles>
มันจะมีตัวละครหนึ่งอะที่ได้คะแนนพิเศษตลอดเวลา
อ่าฮะ
คืออันเนี้ยออมคนพี่ปียังพูดเลยว่า ก็แน่สิมันก็ต้องมีคนที่ชอบมากที่สุดสิ
อืม
ต้องถามกลับไปที่คุณผู้ชมว่าถ้าเรายังไม่ได้คุยกับเขาเท่าไหร่เลยอะ
อืม
เราจะรู้ได้ไงว่าเราชอบใครมากกว่าใครถูกไหม
อ่า
สมมติเขาเข้ามาพร้อมกันในอาทิตย์เดียวกันอย่างเงี้ยมันเราไม่รู้อยู่แล้วอะว่าเราไม่ได้เรียนรู้อะไรมากหรอกแต่ไอคนเนี้ยมันมีคะแนนนำมาจากไหนก็ไม่รู้
อือหือ อือหือ อืม ใน EP นี้
เพราะมันจะมีคำที่เขาพูดกันว่าคนที่ใช่ทำอะไรก็ไม่ผิด
อืม ใน
เรียกว่าสมมติ เอางี้ก่อนพี่ปีมีประโยคไหนมีการคุยแบบไหนที่จะรู้สึก อะไรวะทุกครั้งไหมถ้าสมมติมีคนมาจีบแล้วเขาพูดอันเนี้ยแล้วจะรู้สึกรำคาญมีไหม
โอ้ยในชีวิตพี่ คนมาจีบน้อยนะ <laughs>
<laughs> อ่ะมีอะไรที่รู้สึกไม่ make sense ไหมอะ
<chuckles> ไม่ make sense เหรอ ไม่คิดยากว่ะ
แบบเฮ้ยพูดอย่างนี้แล้วอะไรวะอย่างเงี้ย หรอ
มันแล้วแต่บริบทด้วยนะพี่ว่าเออ แล้วของออมอ่ะ
อย่างออมเริ่มก่อนเลยสมมตินะ
อืม
วันจันทร์ 10 โมงนะมีคนทักมาว่าทำอะไรอยู่คะแบบออมจะแบบ
อืม อ๋อ <chuckles> โอเคโอเค ไม่รู้เหรอ
กูเป็นมนุษย์เงินเดือน
<chuckles>
วันจันทร์ 10 โมงกูทำอะไรก่อน มันจะเป็นอะไรไปได้หึอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วยอมรับมาซะดีๆว่าเคยทำแบบนี้หรือเปล่า
<chuckles>
ที่ไปถามผู้หญิงคนนึงที่เรียนมหาลัยว่าวันจันทร์ 10 โมงพูดอะไรทำอะไรอยู่เงี้ย
<chuckles>
หรือจันทร์ 7 โมงอ่ะจะไปทำอะไรได้อ่ะคนไปเรียนหนังสืออ่ะใช่ไหม
อ่า
คนอย่างนี้ก็มี
อ้าวแต่เราก็แต่
คนอย่างนี้ก็มี
ผมว่าผมก็คงน่าจะเคยถามนะคือมันเหมือน มันก็เป็น พันช์ไลน์ของการจีบเนาะแบบว่าเอ้ยทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วเราก็
เฮ้ย มันถ้าทักไปตอนเที่ยงว่าทานข้าวยังครับอ่ะ เข้าใจป่ะ
แต่ถ้า ผู้ชายคนนั้นแบบ เราแบบเฮ้ยมันถูกใจมากเลยคนเนี้ยแล้วถาม น้องออมแบบนั้นอ่ะ
ก็อาจจะเบาลงนิดนึงแต่ไม่อะออมมีเกณฑ์ที่จะไม่อยู่ดี
<laughs> อาเหรอ
อะไรของมึงวะอย่างเงี้ย ซึ่งแต่นะคะแต่เชื่อเถอะมันจะมีบางคนที่ทำอะไรอยู่คะตอน
<laughs>
10 โมงวันจันทร์แล้วก็จะอ๋อทำงานค่ะ
อา
ได้เนี่ยคนคนนี้มันมีอะไรวะ
ใช่ๆ อา
ที่ทำให้มันฝ่าทุกอย่างเข้ามาได้
อะฮะ
เราไปเลยที่ประโยคแรก
อืม
ความใช่ที่ทำให้เขาไม่ผิดอ่ะมันมีอะไรบ้างนะ
อืมๆอืมๆ
อันแรกคือเขามีอะไรที่ตรงกับเราหรือตรงกับสิ่งที่เรามองหา
อือฮึ อืมเช่นอะไรอะ
อันนี้คือเขาให้
งงจัง
เราลองจินตนาการ
อืม
ถ้าพี่ปีไปที่ไหนสักที่คุณผู้ฟังอะนะคะไปที่ไหนสักที่แล้ว เราอยู่ในห้องที่เขาแต่งตัวไม่เหมือนเราเลยอะ
อืม
คุยคนละเรื่องกันเลยอะ
อืม
เขาพูดอะไรมาเราไม่รู้เรื่องเลยสักอย่าง
อืม
มันจูนไม่ติดอะว่าง่ายๆ
อืม
ความอึดอัดมันก็จะก่อตัวขึ้นเราจะไม่อยากนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะไม่อยากใช้เวลาตรงนั้นนานๆแล้วเสร็จธุระเมื่อไหร่เราจะไปเลย
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเขาแต่งตัวคล้ายๆเรา
อืม
คุยในเรื่องที่เราสนใจอะ
อืม
เราจะอยากอยู่
อืม
เราก็จะยังสเปนเวลาตรงนั้นไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะมนุษย์อะต้องมองหาสิ่งที่เหมือนกันกับเราอะ
ครับ
ในตัวคนอื่นเสมอ
อืม
หรืออย่างน้อยก็ต้องเป็นสิ่งที่เราเขาเรียกว่าค่านิยมที่เรา happy อะ
อืมสิ่งที่เราสนใจอะนะ
อย่างประโยคเมื่อกี้ออมกลับไปที่ตัวอย่างเมื่อกี้ได้เลย
อืม
ที่ออมพูดว่า เขาทักมา ว่าแบบทำอะไรอยู่วันจันทร์ตอน
อืม
10 โมง
อืม
ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นคนทำงาน
อืม
เขาจะไม่ทักแบบนี้ถูกไหม
อืมอา
เขาก็จะมีแนวโน้มที่จะรู้แหละว่าจันทร์ 10 โมงมันต้องทำงานอยู่แล้วคนอะใช่ปะ
อะฮะๆ
ดังนั้นอะสิ่งหนึ่งที่เนี่ยอันเนี้ยมาสะท้อนค่านิยมที่ออมมองหาคือออมมาชอบคนทำงาน
อืมชอบคน
ซึ่งคำถามเมื่อกี้
ชเดี๋ยวขอนั่นชอบคนเอาใจใส่ด้วยไหมเพราะรู้สึกว่าเหมือนถามคำถามอันเนี้ยมันเหมือนแบบคุณไม่ได้ เอาใจใส่เลยว่าคุณ
ไม่ทำการบ้านอย่างเงี้ยหรอไม่คิดหรอ
ไม่ทำการบ้านเลยว่าแบบเออคุณควรจะถามอะไรตอนที่จะมาจีบคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
มันก็เป็นได้มันก็เป็นได้แต่ว่า
อา
หลักๆเลยอะถ้าเขาใกล้เคียงกับเราอะค่ะอย่างเช่นถ้าเขาเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันอะ
อืม
10 โมงวันจันทร์เขาไม่ถามเราแน่นอนใช่ไหม
อืม
ว่าทำงานหรือเปล่ามันต้องถามสิหรือเว้นมันจะมีอะไรพิเศษจริงๆเป็นวันหยุดเป็นอะไรก็ตาม
อือฮึ อืม
มันสะท้อนความใกล้เคียงอะค่ะระหว่างตัวเรากับเขาอะ
อือฮึ
เขาต้องเข้าใจอะไรคล้ายๆเราเขาถึงถามอะไรแล้วเราไม่ awkward อะค่ะ
ครับ
ก็เนี่ยด้วยคือสะท้อนว่าคนมันใกล้เคียงกันแค่ไหนเรียกว่าเลเวลใกล้เคียงกันความสนใจคล้ายกันอะ
อือฮึ
ในการทักทายใน topic ที่คุยอะ
อือฮึ
มันก็คุยได้มันก็ไม่ awkward
อืม
มันก็เป็นคะแนนที่แบบ คุยแล้วไม่เบื่อ
อืม
คุยแล้วรู้สึกว่ามีอะไรจะตอบอะค่ะเคยไหมที่ถามอะไรมาแล้วไม่รู้จะตอบไงอะ
โอ้
แบบ
ก็บ่อยนะ
ฮะแล้วยังไงต่อ
<chuckles>
ใช่ไหมล่ะอะอย่างเช่นคำถามอะไรสมมติพี่ปีรู้สึกว่าถามแล้วตอบไงวะเนี่ย
ไม่คือถ้าคนที่เรารู้สึกว่าไม่ปิ๊งเราก็ไม่อยากตอบอะไรเท่าไรอยู่แล้ว <chuckles> เขาถามอะไรมาเราก็จะแบบอืมอะไรวะขี้เกียจตอบอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
จริงเหรอ
จริงๆคือ
แต่มันจะมีคำถามที่แบบว่า
ของพี่เป็นทุกเรื่องเลยนะสมมติถ้าแบบถามอะไรที่เราแบบคือมันคำถามส่วนใหญ่เราจะรู้สึกขี้เกียจตอบแต่ถ้าเป็นคนที่เรารู้สึกชอบอะเราก็อยากตอบไม่ว่าจะเรื่องอะไร
ก็เป็นเรื่องคะแนนไปละอันนี้เรียกว่าข้ามการพูดการคุยไปละ
อา อะฮะ
น่าจะไปอยู่เหตุผลที่ทำให้เราอยากตอบน่าจะไปเป็นเรื่องภายนอกแล้วถูกไหมอันเนี้ย
อา
ถ้าเขาไม่ได้มีตรงอะไรตรงกับเราเขามีสิ่งที่เรามองหาคือหน้าตาแบบที่เรามองหาหรือเปล่า
อืม อา ซึ่งอันนี้ก็สำคัญนะ
ก็จะเป็นที่พี่ปีพูดเรื่อง รูปลักษณ์ใช่
เออก็คือเหมือน จริงๆคือมนุษย์ทุกคนเนี่ยคือผมว่าบางทีเราก็เอ้ยฉันไม่สนใจรูปลักษณ์ภายนอกหรอกอะไรเงี้ยแต่พูดจริงคือทุกคนภายใต้จิตใต้สำนึกของเราสัญชาตญาณของเราอ่ะคือเราก็มองสิ่งนี้อยู่เสมอแหละว่าเฮ้ย
อืม
คนนี้หน้าตาดีคนนี้หน้าตาไม่ดีอะไรเงี้ย เพื่อ เอาไว้ประเมินจริงๆมันมีความสำคัญในเชิงวิทยาศาสตร์ในเชิงวิวัฒนาการเพราะว่าเวลาที่เราประเมินหน้าตาดีเราไม่ใช่ประเมินแค่ว่าเขาหน้าตาดีหรือไม่ดีแต่ว่าจริงๆคือธรรมชาติเนี่ยสร้างเราให้เราประเมินหน้าตาดีและไม่ดีเพื่อประเมินสุขภาพของอีกฝั่งหนึ่งว่าเฮ้ยคนเนี้ย สุขภาพแข็งแรงปะวะคือถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยหน้าตาดีเนี่ย โดย average แล้วเนี่ยเขาจะสุขภาพดีนะซึ่งมันมีการวิจัยด้วยว่าคนที่หน้าตาดีมักจะแข็งแรงกว่าเช่นป่วยเป็นโรคน้อยกว่าเป็นไข้หวัดน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นตัวชี้วัดหนึ่งแล้วก็ มนุษย์ทุกคนหรือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดอ่ะก็อยากจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์เพื่อให้ลูกที่ออกมาเนี่ย แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะแบบแพร่ขยายเผ่าพันธุ์ของเราไปได้ให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นก็
ออมรู้สึกว่าคำว่าหน้าตาดีของพี่ปีอะ
อืม
อย่างที่บอกเราพูดมาตลอดเราไม่ใช่ณเดชน์ยายา
อืม
ไม่ใช่งั้นคำว่า อีเวนต์คำที่คนพูดกันว่าไม่ได้สนใจหน้าตาคือเราไม่ได้อยากได้คนสวยแบบนางฟ้านางสวรรค์
อืม
เว้ย คือสมมาตรอะ <laughs> พี่ปีพูดมาตลอดว่าอ่ะสองข้างเท่ากันรูปร่างประมาณนึงอย่างเงี้ย
อืม อืม
เรามองอยู่แล้วไงแล้วยิ่งไปกว่านั้นอ่ะมันจะมีหน้าตาบางแบบที่เราชอบเป็นพิเศษ
ครับ อืม
ด้วยก็จะกลับไปที่หัวข้อที่ออมบอกว่าเขามีสิ่งที่เรามองหา
อา
ถ้าสมมติอ่ะ อย่างพี่ปีบอกว่าผู้หญิงอ่ะส่วนมากจะชอบผู้ชายที่มีความเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
อือฮึ
เขาเรียกว่าอะไรเทสโทสเตอโรนสูงแน่นนนี่อะไรเงี้ย
อาครับ
ออมก็จะมี type คนที่ออมอยากคุยด้วยเสมอแบบเห็นแล้วรู้สึก
อืม
comfort ปลอดภัย
อือฮึ
ก็เป็นไปได้ที่พอมีตัวละคร1 2 3มาในช่องแชทเนี่ยตัวละครที่หน้าตาตรงกับที่เราตั้งใจไว้อ่ะก็จะได้รับการตอบที่ดีกว่า
อืม อือฮึ อืม
ก็คือไม่ใช่แค่เลือกสวยหล่อเสมอไปด้วยซ้ำเป็นแบบใช่ไหมตรงทางไหมอ่ะ
อา อาเป็นหนุ่มตี๋หรือเปล่า ตัวสูงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
หรืออย่างดิฉันเนี่ยตี๋ฉันไม่คุย
<chuckles> อ้าว
ไม่ชอบตี๋อย่างเงี้ยก็เนี่ยอะมาเรียกสเปคก็ได้แต่ว่ากลับไปที่ประโยคเดิมคือออมไม่
<chuckles>
comfort กับคนตี๋ๆอะ
อ้าว
<laughs> พี่ทำเสียงแป๋วทำไมอะ
<chuckles>
<laughs> ไม่ comfort กับคนตี๋ๆอะหมายถึงว่า
<chuckles>
รู้สึก familiar เกิน
<chuckles>
<laughs> เป็นแบบ จะคิดว่าเขาเป็นญาติเราอะไม่ได้มองว่าเนี่ยคือคนที่จะชอบอะ
อ๋อโอเคๆ
เฮ้ยแต่ใดๆก็คือไม่ว่าจะตี๋หรือสิงโตนำโชคเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาสมมาตร
อืม
ใช่ไหม
อืม
แบบก็มันก็สะท้อนความไม่พิกลพิการอะมันก็แบบนำมาสู่การแบบน่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่แข็งแรงได้สุขภาพดีอายุยืนก็ใครก็อยากคุยด้วยทั้งนั้นแหละใช่ไหม
อาใช่ๆ
เมื่อกี้เราได้พูดถึงสิ่งที่เรามองหาในตัวเขาแล้วอะ
ครับ
มันจะมีสิ่งที่ตรงกันเนาะกับสิ่งที่มองหาในตัวเขาเอากลับมาสรุปนิดนึงว่าสิ่งที่ตรงกันก็คือถ้าสังคมเราคล้ายกันนะคะชีวิตเราคล้ายกันอะ
อืม อืม อืม
เราจะพูดอะไรไม่ค่อยผิดกันมากหรอกใช่ไหมมันก็ความเป็นอยู่อะไรมันจะคล้ายๆกันเพราะว่า
อืม อืมอืม
คนคุยกันแรกๆเนาะมันก็จะเป็นเรื่องกินอยู่หลับนอน
อือฮึ
ใช่ป่ะทำอะไรอยู่นอนยังนั่นนี่โน่น
อืม
ถ้าชีวิตคล้ายกันมันคุยกันได้ถามมาแล้วเราไม่
อืมอืม
blank space เราตอบได้เรารู้อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
หรือถ้าสมมติไม่ตรงกันเลยแต่เป็นแบบที่เราชอบ
อืม
อย่างเช่น เอาอันนี้คือคำตอบละคือเราชอบคนแบบนี้ถึงจะไม่ได้คุยไลฟ์สไตล์ตรงกัน
อืม
100% แต่เราจะอยากเรียนรู้อะ
อือฮึ
เราสนใจชีวิตแบบนี้เราสนใจชีวิตของเขาอย่างเงี้ยเราก็อยากเรียนรู้
อืม อือฮึ
ลองนึกถึงผู้หญิงที่คุยกับนักดนตรี
อืม
คนที่เป็น groupie ไงเราไม่ได้ชีวิตเหมือนเขาหรอกแต่เขามีสิ่งที่เราต้องการคือเราชอบนักดนตรี
อืม
สมมตินะมันก็
อือฮึ
เขาก็จะเป็นคนโปรดในช่องแชทขึ้นมา <laughs> ยังเห็นได้ชัด
อะฮะๆ
ทีเนี้ยถ้าไม่ใช่คนโปรดล่ะสมมติมีคนบอกถ้าผมไม่ใช่คนโปรดอะผมไม่ใช่นักดนตรีไม่ใช่สเปคเขาสักอย่างเขาชอบตี๋ผมก็ไม่ใช่
อะฮะ
<laughs> เขาชอบนักธุรกิจผมก็เป็นพนักงานเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อะฮะ
มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้
อา
ที่อาจจะทำให้เราสนใจช่องแชทช่องนี้มากกว่าคนอื่น
อืมมันคือ
มันเรียกว่า เขาแสดงออกว่าชอบเรา
อืม
ชื่นชมเราอย่างชัดเจน
อือฮึ
อันนี้มีตัวอย่างด้วยนะเป็น success case แต่ว่าเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่าคนละรายละเอียดกัน
ครับ
เขาชื่อคุณโจจิราดค่ะ
ครับ
คุณโจเนี่ยเป็นเซลล์ขายรถที่ success ที่สุดในโลก
อืม
ถูกจารึกไว้ใน Guinness Book เลย World Record เลยเขาขายรถให้เชฟโรเลตได้มากถึง
อืม
13,000 คันในเวลาแค่15 ปี
อื้อฮือ <chuckles>
แล้วเชฟนะจ๊ะประเด็น ดังนั้นน่ะแต่เคล็ดลับความสำเร็จอะคิดว่าเขาจะพูดอะไรความใส่ใจความรู้เรื่องรถไม่เลย
อืม
เขาบอกว่า เขารู้ว่าทุกคนน่ะต้องการ respect
อืม
ลูกค้าที่ซื้อรถเขาเนี่ยต้องมีรายได้ระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าไม่ใช่คนรวยมาก
ครับ
เป็นประมาณกลางๆถึงสูงคนพวกนี้ต้องการ
อือฮึ
respect
อืม
ต้องการความชื่นชมความใกล้ชิด
อืม
สิ่งที่เขาทำคือเขาส่งการ์ดให้ลูกค้าทุกคน
อืม
ทุกวันหยุด
อือฮึ
มีของขวัญนั่นโน่นนี่แต่ในการ์ดเนี่ยเขียนแค่ผมคิดถึงคุณเสมอเลยนะ
อืม
หวังว่าจะได้เจอกันอีก
อา อะฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเทศกาลไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยแค่บอกว่าฉันน่ะ respect เธอนะฉันชื่นชมเธอนะ
อะฮะๆ
เพียงเท่านี้แล้วก็ได้เป็นเซลล์อันดับหนึ่งของโลกแล้วพี่ปี
<chuckles> คือวันๆเขาคงเขียนเขียนเยอะมากเลยนะ
คือ เนี่ยแต่
<chuckles>
ไปเลยกูเริ่มเลยใช่ไหมเขาบอก พี่ปีก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะพี่ปีก็เขียนชมคนไข้ไปไม่คือเขาก็ทำงานอย่างอื่นนั่นแหละแต่ว่า
<chuckles>
advance ขึ้นมาคือเขาเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์อะ
อะฮะ
ว่าเราชอบคุยกับคนที่ชอบเรา
ครับ
คนที่รู้สึกชื่นชมในตัวเรารู้สึกเป็นบวกกับเราดังนั้นน่ะเมื่อกี้ได้ก่อนเข้ารายการเนี่ยดิฉันได้เตรียมกับพี่ปีได้มีการพูดคุยกันว่า
อืม
เนี่ยถ้าเกิดเขาแสดงว่าเขาชอบเรามากๆเราอาจจะอยากคุยกับเขา
อืม
พี่ปีบอกว่าเฮ้ยแต่ถ้าอยู่ดีๆทักไปว่าผมชอบคุณนะครับใครก็จะไปชอบวะ
เออ
เราเลยบอกไม่ใช่อย่างนั้นเซ่ หมายถึงว่า
<chuckles>
เขากดไลค์เราทุกรูปเลย
99 99 บวกรูปอย่างงี้
ถามอะไรต่อ 99บวกทุกรูปแต่ไม่ใช่ฟลัดนะหมายถึงลงอะไรก็ไลค์ก็มี
<chuckles>
engage
อะฮะๆ
สมมติไปโพสต์ขอความร่วมมือแนะนำร้านปรินเตอร์หน่อยนั่นนี่ก็มาช่วยดีคือแสดงความชื่นชม
อา อะฮะๆ
อย่างต่อเนื่องอะ
อือๆๆ
ยังเกลียดยังไงมันก็จะมีอาการแบบ
อืม
แอบให้คะแนนไว้นิดนึง
อา
คิดว่าสามารถทำได้นะคะ
อืม
คนอย่างนี้ก็มีไอ้ที่แบบว่าไม่ได้ชอบหมดหรอกแต่เขาน่ารักกับเราอะ
ครับ อา แต่อันนี้มันมีอีกอันหนึ่งนะที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน awkward จังเลยที่แบบว่า จะแบบไปชมหรือแบบไปกดไลก์ทุกรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยอันหนึ่งคือที่เขาบอกที่ทำให้รู้สึกว่ามัน awkward น้อยลงคือการชมผ่านคนอื่นอีกทีหนึ่ง เช่นแทนที่พี่สมมุติพี่ชอบออมแล้วพี่ก็เฮ้ยพี่ชื่นชมตัวออมจังเลยนะเนี่ยมันก็อาจจะดูแปลกๆครับแต่ว่าถ้าพี่แบบไปบอกเพื่อนออมว่าเออเนี่ยพี่รู้สึกว่า <tsk> ชื่นชมในตัวออมนะ แล้ว เพื่อนออมไปบอกกับออมอีกทีหนึ่งอะ อันเนี้ยมันจะบวกอะได้คะแนนบวก
ก็ดี
โดยที่แบบไม่ awkward มาก
แต่มันก็คือการแสดงความชื่นชม
ใช่ประมาณนั้น
หรือถ้าเกิดว่าเรามองว่าการฝัดไลค์น่ากลัวแหละแต่ว่าถ้าสมมติเขามีเชิงบวกกับเราอะวายเขาบวกอะ
อืม
อย่างเห็นได้ชัดอะเป็นบิ๊กแฟนอะขนาดศิลปินนะคะไอดอลอะคนตามเป็นหมื่นๆแสนๆอะ
อือฮึ
เขาก็ตอบแค่คนที่ตามเขาเยอะที่สุด
อืม
มันสบายใจอะค่ะแล้วก็ด้วยการค้าด้วยอะไรด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะเลือกตอบคนที่เขามีความรู้สึกเชิงบวกต่อเราอยู่ดี
อือฮึ
และถ้าหลุดจากข้อนี้ไปไม่ได้ไปเป็นคนที่มีความรู้สึกเชิงบวกไม่ใช่บิ๊กแฟนของเรา
ครับ
ไม่ได้มีสิ่งที่เรามองหา 100%
อะฮะ
มันยังมีอันนี้อยู่ค่ะปีจำได้ไหมเรื่องไอ้เต้า
อืม
ที่พี่ไม่รู้แปลว่าอะไรอะ
<chuckles>
Baby Scammer
อะฮะ
หน้าตาเหมือนเด็ก
ครับ
พอเขาบอกว่าลักษณะไอ้ความเป็นทารกอันเนี้ยมันทำให้เราอะรู้สึกอยากดูแลอะ
อืม อืมรู้สึกน่ารัก cute ๆอืม
สงสารเขาอะ ถ้าจะไม่ตอบไม่อะไรแล้วก็คุยแล้วก็รู้สึกบวกดี
อืม
ไม่ ได้ถือจะไม่ได้ชอบมากแต่ก็จะไม่ทำร้ายจิตใจผลักไสอะไรเยอะ
อืม
เว้นแต่ว่าไม่ชอบคนหน้าแบบนี้
จริงๆ
นอกนั้นก็คิดว่าไปเรื่อยๆ
คืออย่างผู้ การที่แบบผู้หญิงใส่ Big Eye อะไรเงี้ยแล้วทำให้รู้สึกมีเสน่ห์มากขึ้นอันนึงที่เขาบอกคือมันก็ประมาณนี้นะคือแบบมันการทำหน้าให้มันคล้ายทารกอ่ะหมายถึงว่าแบบตาโตนะคือเด็กทารกอ่ะตัวดวงตาเขาเนี่ย จะค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับ ขนาดของหน้า
พอชั่นอื่นๆในตัว
มันก็เลยทำให้การที่แบบแล้ว ดวงตาแบบขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบมันดูแบบน่ารักขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นสาเหตุที่มาของ Big Eye ที่แบบเอ้ยทำไมคนชอบใส่จังเพราะมันใส่มันดีขึ้นอย่างเงี้ยอืม
เพราะว่า จริงๆอ่ะมันจะมีคนบางแบบที่แบบหน้าตาเหมือนเด็กตลอด
อือหือ
แก้มกลมๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ตาโตแก้มกลมก็ให้ความรู้สึกบ้องแบวน่าสงสารอ่ะ
อือหือ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นน่ะพอกลับกันเป็นผู้ชายหน้าแบบนั้นแล้วผู้หญิงเป็นฝ่ายไปคุยกับผู้หญิงเนาะ
อือหือ
ผู้หญิงคือไอ้ baby schema เนี่ยมันออกแบบมาฆ่าผู้หญิงเลย
อืม
คือทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าต้องทนุถนอมสิ่งนี้อ่ะ
อืม
ทำให้ผู้หญิงหลายคนเป็นมัมมี่
<chuckles>
ชอบดาราเด็กแล้วบทคุณแม่ไปแบบไป
<chuckles>
take care ซื้อข้าวซื้อของให้เขาเนี่ย
อะฮะ
ก็ได้คะแนนจากแม่ยกเหมือนกันดังนั้น
อะฮะ
คนอย่างนี้ถ้าเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ที่แบบรู้สึกว่าอยากตอบสงสาร
ครับ
อยู่หน่อยๆ
ครับ
อันนี้ก็เป็นได้
อืม
ต่อไปคือ first impression ค่ะ
ครับ
ตอนทำรายการนี้ด้วยกันตั้งแต่แรกๆเลยนายแพทย์ปีพูดกับดิฉันว่าน้องออม first impression คือ bias มันไม่โรแมนติกขนาดนั้นหรอกอย่าไปพูดถึงมันเลย
<chuckles> <chuckles>
พี่พูดอย่างนี้จริงๆ
เขาเรียกการปิ๊งหมายถึงการปิ๊งแบบเขาเรียกอะไรนะ
มันเป็น bias เหรอ
รักแรกพบบางคนก็จะบอกเฮ้ยเนี่ยฉันเจอคนนี้ก็แบบ
มันเป็น bias ยังไงนะพี่
คือบางคนก็จะแบบเหมือนเจออาจจะบอกโอเคเนี่ยแฟนของฉันคนนี้รักแรกพบเลยเจอกันครั้งแรกก็แบบ คนนี้แหละเป็นคู่แต่งงานของฉันอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันเหมือนเป็นการมองย้อนหลังกลับไปแล้วก็สร้าง story ให้มันมากกว่าไม่ได้บอกว่ามันไม่จริงนะแต่คือ
ไม่ได้บอกว่าไม่จริง
แต่ว่าณ ถ้าบอกว่าโอเคถ้าเราไปถามข้อมูลณตอนที่คุณปิ๊งพอดีแล้วคุณ จะบอกไหมว่าคนนี้แหละคือแฟนของคุณแน่ๆหรือเป็นคนที่คุณจะแต่งงานด้วยแน่ๆผมว่ามันน่าจะบอกยากมากเลยนะแต่ว่าพอเราพูดย้อนหลังมันพูดง่ายไงว่าโอเคฉันแต่งงานกับคนนี้แล้วและคนนี้คือรักแรกพบของฉันนะครับ
ต้องบอกว่าในวินาทีที่เราพูดเรื่อง first impression อะเราพูดถึงความรู้สึกณตรงนั้นเว้ย
อืม อืม
ณตอนที่ถูกถาม
อือฮึ
ไม่ใช่ตอนที่เจอเขาครั้งแรกหรอกถูกไหม
อืมใช่
คือ first impression เนี่ยมันมีนิยามอยู่นะคะว่ามันเป็นช่วงเวลา 1-10 วินาทีที่เรามองหน้าใครคนนึงรู้สึกอะไรบางอย่าง อย่างเช่นเฮ้ยมันมีคุณสมบัติหลัก3แบบใน first impression ที่หลักๆที่คนเขาจะเอามาใช้พิจารณาในการตัดสินว่าคนคนนั้นเป็นยังไง
ครับ อืม
คือ1ความเป็นผู้นำ
อือฮึ
อันนี้จะถูกคาดหวังในผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงก็ดูน่าจะมาจากเทสโทสเตอโรนไหม
อืม อาใช่
2ความน่าเชื่อถือ
อืม
อันนี้ก็จะไปมีประโยชน์หน่อยในการสัมภาษณ์งานลองนึกดีๆนะมันไม่ใช่หน้าแก่ไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะมันจะมีหน้าที่ไว้ใจได้อะ
อืม
หน้าแบบพึ่งพาได้อะกับ 3คือสวยงามดึงดูด
ครับ อืม
attraction ง่ายๆแค่นี้เลย1ใน10วินั่นแหละที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นแบบไหน1 2 3เราจะเชื่ออย่างนั้นไปสักพักนึงเลยพี่
อือฮึ
ดังนั้น ถ้าใน3ช่องแชทนั้นมันไม่ได้เป็นไอ้เต้า
ครับ
มันไม่ได้มีสิ่งที่เรามองหาเยอะขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่คน หล่อสวย 100% อ่ะมันมีอะไรใน3อย่างนี้ไหมอ่ะถ้าตัดหล่อสวยออกไป
อะฮะ
มันเป็นผู้ชายที่ดูน่าเชื่อถือหรือเปล่า
อะฮะ
หรือมันดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยก็นำไปสู่คะแนนตรงนั้นเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วเขาบอกว่ามันใช้เวลาสักพักเลยกว่าจะเปลี่ยนได้
อา
ถ้าเรามองอย่างนั้นไปแล้วเรามองอย่างนั้นตลอด first impression อะ become a thing ตอนคนเขาพูดเรื่องเลือกตั้งพี่ปี
อืม
วูบแรกในการดูป้ายหาเสียงเราไม่รู้หรอกใครเป็นยังไง
อืมอือฮึ
เราจะตัดสินแค่วูบแรกที่เราเห็นหน้าเท่านั้นแหละดังนั้นอ่ะมันเลยมีการคัดเลือกคาริสม่าของนักการเมืองที่แบบ
อืม
เห็นแล้วรู้สึกว่า reliable นะหรือเป็นผู้นำนะเนี่ยแล้วเราจะรู้สึกเชื่ออย่างนั้นไปแป๊บนึงเลยอ่ะก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมันด้วยเรื่องอื่นๆ
แบบประยุทธ์อะเหรอ <chuckles>
<laughs> ก็มีคนบางแบบอะที่แบบไม่เห็นมี first impression อย่างนั้น
<laughs>
แล้วกูก็ไม่ได้เลือกมาด้วยเอาจริงเอาใหม่พูดถึงโจไบเดนแหละพูดถึงทรัมป์แหละ
<chuckles>
โจไบเดน first impression เวลาเห็นหน้าเขาเป็นไงอะ
ก็เป็นแบบคุณปู่อะไรอย่างงี้นะเป็นคุณปู่ใจด
ใช่ไหมล่ะเขา reliable ไหมีล่ะหน้าเขาหน้า
อาใช่
อ๋อ
เป็นคุณปู่ใจดีอะไรอย่างงี้
บิลคลินตันอะวูบแรกเป็นไงอะ
เป็นแบบคนเออคุณหล่ออะแบบจริงๆเขาหน้าตาดีนะ
เชื่อได้ผู้ใหญ่ใช่ป่ะ คน
ดีมากนะ
มันดูน่าเชื่อถืออะแต่
เออ
finally คือไงมีโมนาสกาลูวินกี้
<chuckles>
เนี่ย โจไบเดนก็ฮารัสเมนเด็กเลย
<chuckles>
ถูกไหมแต่วูบแรกอะมันไม่เปลี่ยนเลยมาสักพักเลยเหมือนกันนะคะ
อะฮะ
มันก็ทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นมาได้เรื่อยๆแล้วเขาบอกอย่างนี้ด้วยนะมีการทดลองจากนักจิตวิทยาที่โซโลมอนเอช
ครับ
เขาศึกษาเรื่อง first impression โดยเขาจะมีคุณสมบัติของแต่ละคนโปรไฟล์พี่ปี
ครับ
มีข้อดี10ข้อข้อเสีย10ข้อโปรไฟล์ออมข้อเสีย10ข้อข้อดี10ข้อ
อือฮึ
เขาจะให้ พี่โจอ่าน
อืม
ของออมโดยอ่านจากข้อดีก่อนแล้วไล่ไปหาข้อเสีย
อืม
กับพี่ปีจะให้อ่านข้อเสียก่อนแล้วไล่ไปหาข้อดี
อือฮึ
พี่โจชอบออมมากกว่า
อาเหรอโดยที่แบบจริงๆแล้วข้อดีข้อเสียเนี่ย ทั้งสองอย่างเหมือนกันเลยทั้งสองคนถูกไหม
เหมือนเดิม ใช่แล้วพอเขาให้อีกคนทดลองอ่ะ
อา อือฮึ
เขาก็กลับกัน
อืม
ให้น้องตั้มก็ได้อ่ะน้องตั้มอ่านข้อเสียของออมก่อน
อืม
ข้อดีทีหลัง
อืม
อ่านข้อดีของพี่ปีก่อนข้อเสียทีหลัง
อืม
น้องตั้มชอบพี่ปีมากกว่า
อืม
อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ยถ้า first impression มันประทับใจอ่ะ
อะฮะ
มันรู้สึกดีไปแล้วอ่ะ
อะฮะ
หลังจากนั้นข้อเสียจะถูกหักลบด้วยใช้ระยะเวลาเหมือนกัน
อืม
เป็นไปได้ว่าคนในช่องแชทคนนั้นที่เรารู้สึกดีมี first impression บางอย่างที่เราสัมผัสเราชอบ
อืมแปลว่าต่อไปเรา
มันก็เลยถูกใจไปตลอดเลย
แปลว่าต่อไปเราแบบเวลาจะจีบใครเราส่งข้อดีไปก่อนใช่เปล่าปุ๊บๆๆๆแชตพิมพ์ข้อดีผมเป็นคนขยันขันแข็งพยายาม
ใครมันหันด้านชั่วไปก่อนล่ะ
<chuckles>
ก็เอ้ยแต่อาจจะก็คิดว่ามีส่วนน้อยแต่มีที่แบบกูชั่วใส่มึงเลย <laughs> เปิดชั่วไปก่อนเลยได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่เราอ่ะเคยเจอคนที่มาแบบนั้น
อะฮะ
เขาบอกว่าเขาเสียที่สุดแค่นี้แหละ
โอ้โฮเท่เลยนะเนี่ย
แล้วไม่มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เท่เลยนะเนี่ย
แต่ออมกลับมองว่าเนี่ยคือ first impression
อะฮะ
คือความ reliable แบบนึง
อาๆ
เขามองว่าเขาทำอย่างเงี้ยเขาหันด้านแย่ออกก่อนเลย
อืม
แต่ความจริงคือเขากำลังบอกเราเขาเปิดเผยนะ
อา
มันคือเทคนิคในการแสดงข้อดีเฉยๆ
อะฮะ
อันนี้มาตกตะกอนตอนโต
<chuckles>
คุยอยู่หายไปวันนึงแล้วก็บอกว่า พี่ขี้เมาแต่พี่เสียสุดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวพูดงี้เฮ้ยนี่บอก
<laughs>
ได้ดิ นี่ก็ได้ดิ
<chuckles>
แล้วเขาเสียเรื่องนั้นเรื่องเดียวจริงนะพี่
อืม
นั่นแหละมันเป็นวิธีแสดงข้อดีของเขาไง
อือฮึๆ
แล้วก็ตรงกันตรงที่ออมมีค่านิยมที่ออมมองหาคือออมชอบคนตรงไปตรงมา
อาแม่อย่างกับ
ก็ได้คะแนนไปเลยดังนั้นคือ
ครีเอทิฟโฆษณา
และใช่ค่ะเขาทำโฆษณา
<laughs> โอเค
ก็แต่ก็เนี่ยคือเรามีวิธีในการ express ต่างๆคือสร้างวูบแรกให้มันแบบ คือเรื่องนี้เอาเรามาคุยกับเพื่อนผู้ชายบางคนเขาบอกว่ามันแอบเปล่ามันแกล้งเปล่ามันตั้งใจไม่ตอบมึงเพื่อจะกลับมาตอบมึงแบบนี้เปล่า
อืม
แกล้งหายไปคืนนึงเพื่อจะบอกว่าพี่เสียเรื่องนี้เรื่องเดียวแหละเรื่องอื่นพี่ไม่เสียเลย
อาเชี่ยนี่มันโฆษณาจริงนะเนี่ย
หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
<chuckles>
ลงทุนไป <laughs> หรือว่าจะกลับไปถามว่าพี่มันยังไงนะแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ก็คือเนี่ยมันเป็นการแสดงคุณสมบัติด้านดีของเขาไงแล้วก็เราก็ประทับใจมาตลอดว่าเขาเป็นคนตรงไปตรงมา
อือฮึ อืม
เหล่านี้เป็นต้นทีนี้ไอ้เรื่อง first impression เนี่ยมันไปคล้ายๆกับเรื่องนึงที่
อืม
น่าจะมีคนเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้บ้างคำว่า Halo Effect พี่ปี
ครับ
Halo Effect Halo คือวงแหวนเทวดาค่ะ
อือฮึ
ซึ่งเขาเรียกว่าไอ้วงแหวนอันเนี้ยติดไว้ที่หัวใครคนนั้นก็ดี
อืม
มีคุณลักษณะบางอย่างที่เราประทับใจอ่ะแล้วเราก็ไปให้คะแนนบวกเขาซะทุกเรื่องเลย
อืม
มีการทดลองนะคะจากคุณเอ็ดเวิร์ดฮอนไดค์
ครับ
เขานิยามขึ้นมาโดยการทดลองประเมินลูกน้องในปี 1920โดยให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยประเมินนายทหารของเขา
อืม อืม
ว่าคิดว่านายทหารแต่ละคนเนี่ยสติปัญญาเป็นยังไงความเป็นผู้นำเป็นยังไง
อืม
ลักษณะภายนอกต่างๆแบบเสียงพละกำลังความภักดีความเห็นแก่ตัวความร่วมมือในการทำงาน
อือฮึ
ความน่าสนใจก็คือทอนไดค์อ่ะ
อืม
ไปดูผลการทดลองแล้วพบว่าเขาประเมินจากภายนอกหมดเลย
อือฮึ
ผู้บังคับบัญชาคนนี้ถ้าลูกน้องคนนี้ทรงดีหน่อยส่วนสูงโอเคอ่ะเขาจะคิดว่าทุกอย่างบวกไปหมด
อืม
จะบอกว่าเป็นความลำเอียงได้ไหมนะ
อืม อืม
แต่ถ้าหลายคนเขาสรุปกันมาเนี่ยเขาจะมองว่าพอมีเรื่องนึงที่ดีแล้วอ่ะจะให้ค่านิยมอย่างอื่นดีไปหมดเลย
อืมก็เหมือนเราชอบเขาไปแล้วอะเนาะ
ขอให้เป็นข้อดีที่เราชอบ
เออถ้าเราชอบไปแล้วก็แบบอื่นๆก็ plus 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 ไปหมด
แล้วหลังจากนั้นมันจะไปเริ่มรู้กันทีหลังแหละว่า
เรื่องจริงเป็นไง
ใช่หรือเปล่าไอ้ข้อเสียมันจะไปออกฤทธิ์ทีหลัง
อืม อือฮึ
จริงๆแล้วว่าเรื่องเนี้ยก็หลังจากคุยกับพี่ปีไปเรื่อยคิดว่าอย่างหนึ่งที่เป็นไปได้คือชอบนิดนึงแล้วอ่ะแล้วอยู่ในระยะที่โดปามีนยังทำงานอยู่
อืม
เป็นไปได้ไหมคะที่แบบก็ได้ไปหมดอ่ะดีไปหมด
เหมือนอยู่ในสภาวะคล้ายๆตกหลุมรักอะพอมันอยู่ในสภาวะตกหลุมรักมันก็จะแบบอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรามีความสุขไง
ก็ ดังนั้นก็สมมติว่าถ้าเราเป็นหนึ่งในตัวเลือก3ช่องแชทของเขาอะแล้วเรารู้ว่ามันเราทำอะไรเขาก็ไม่ค่อยถามก็ไม่ตอบ
ครับ อืม
ห่างๆเงียบๆรู้ว่าคุยกับคนอื่นอยู่บ้างอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ให้เดาว่ามันมีคนที่เขาชอบไปแล้วมีโดปามีนด้วยไปแล้วเขาก็เลยไม่ได้มาสนใจเรา
อืม อืม
ในขณะเดียวกันถ้าเรารู้สึกว่าคนนี้มัน อยากฟังมันคุยอ่ะ
อือฮึ
ไม่ผิดเลยไม่รู้สึกว่าคนนี้มีอะไรไม่ดีเลยอ่ะ
อืม
ก็ให้คิดไว้ก่อนว่าหนึ่งมึงกำลังชอบเขามากเขาอาจจะมีอะไรไม่ดีก็ได้
อือฮึ อืม
กับสองคือไปพลาดตรง first impression หรือเปล่าเราถูก first impression หลอกอยู่หรือเปล่า
อือฮึอืม
คือสุดท้ายแล้วมันอาจจะพลิกโผก็ได้แต่นี่คือเหตุผลที่เราชอบเขามากกว่าคนอื่นหรือรู้สึกดีมากกว่าคนอื่น
อืม
ก็คือโอเค ถูกใจความถูกใจตรงนี้มาจากเทสตรงกันชีวิตตรงกันมีบางอย่างที่เรามองหา
ครับ
ซึ่งเราอาจจะถูกเรื่องนี้หลอกก็ได้ในท้ายที่สุด
อืม
ใช่แค่ชอบตอนคุยไม่ได้แปลว่าจะ happy ตลอดไป
ครับ
พูดอย่างนี้ดีกว่าแต่มันจะมีแหละมันก็จะมีคนที่ใช่จริงๆแหละที่รู้สึกว่าไม่ผิดอะยังไงก็โอเคเรามี bias กับเขาอยู่แล้วไง
อืม ครับ
ขอให้เป็นคนที่ใช่ในช่องแชทที่คุณชอบ
<chuckles>
ขอให้ถูกเลือกนะคะ
โอเค
ทุกคนแล้วถ้าเกิดเขาเงียบๆหายๆก็ไปแทงช่องแชทใหม่ เปลี่ยนไป
<chuckles>
ไม่ต้องไปรอ
ครับ
ไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะขอบคุณพี่ปีด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ